สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วงศ์ตะวันเทคโนโลยี Channel วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับการเรียนรู้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ลำโพงหรือที่เรียก กันทั่วไปว่า speaker นะครับทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานเสียงนะครับ สัญลักษณ์เป็นไปดังรูปนี้นะครับ ก็คือสัญลักษณ์ของลำโพงหรือ speaker นั่นเองนะครับ ลำโพงเราก็จะพบเห็นในตามหูฟังหรือจะเป็นลำโพงเครื่องเสียงต่างๆนะครับ ทั้ง งานที่เป็นงานภายนอก outdoor นะครับ หรือจะเป็นคอนเสิร์ต หรือจะเป็นภายในบ้านที่เป็นลำโพง ของเครื่องเล่น เครื่องเสียงต่างๆนะครับ การทดลองนี้เราจะทดลองว่าลำโพงทำงานอย่างไรนะครับ วิธีการนะครับโดยการต่อวงจรดังรูปนี้นะครับ B1 ก็คือถ่านไฟฉาย 9 โวลต์นะครับ จุด A และจุด B นี่คือเราปล่อยลอยไว้นะครับ ความต้านทาน R1 10 โอห์ม ปลายขาอุปกรณ์ R1 ต่อเข้ากับขั้วบวกของลำโพงหรือ speaker นะครับ SP1 มีความต้านทาน impedance 8 โอห์ม ขั้วบวกต่อเข้ากับปลายขาอุปกรณ์ R1 นะครับขั้วลบของลำโพงต่อเข้ากับขั้วลบของแบตเตอรี่ 9 โวลต์นะครับ การทดลอง มีอยู่ 3 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือต่อวงจรดังรูป ขั้นตอนที่ 2 ต่อแบตเตอรี่ B1 ก็คือถ่านไฟฉาย 9 โวลต์ตัวนี้นะครับ ต่อเข้ากับวงจร นำปลายลวด จุด A ไปแตะที่จุด B ก็คือนำปลายลวดที่จุด A นะครับ เขี่ยที่จุด B นะครับ แล้วปล่อยอย่างต่อเนื่อง สังเกตการเปลี่ยนแปลงในที่นี้ก็คือให้สังเกตที่ SP1 หรือลำโพงนะครับว่าเป็นอย่างไร แล้วก็สรุปผลการทดลองนะครับ เราจะมาดูการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์จริงกันครับ อันนี้เป็นวงจรจริงนะครับในการเชื่อมต่อ วงจรนะครับ เริ่มจาก B1 แบตเตอรี่ 9 โวลต์นะครับ ไฟบวก ต่อเข้ากับขดลวด จุดนี้นะครับ ตัวนี้เราลอยไว้เป็นตำแหน่งของจุด A จุด B ก็คือเรา จะเป็นที่ปลายขาอุปกรณ์ฝั่งซ้ายมือของความต้านทาน R1 10 โอห์มนะครับ ความต้านทาน 10 โอห์มก็คือมี สีน้ำตาลดำๆนะครับ เราเลือกความต้านทานผิดพลาด 5% นะครับ ปลายขาอุปกรณ์ของ R1 นะครับทำการเชื่อมต่อกับลำโพงที่ขั้วบวก นะครับของ speaker 1 แล้วก็ขั้วลบต่อขั้ววงจรที่ แบตเตอรี่ 9 โวลต์นะครับ เรามาดูด้านหลังนะครับของ speaker ลำโพง ตัวนี้นะครับมี impedance 8 โอห์มนะครับ ทนกำลังวัตต์ได้ 0.5 วัตต์นะครับ ก็จะมี label เขียนไว้นะครับ ขั้วบวก ก็จะมีเครื่องหมายบวกอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างของจุดบัตรกรี ขั้วลบก็จะเป็นข้างกับจุดบัตรกรีที่เป็นเส้นสีเขียวเราก็ต้องทำการเชื่อมต่อให้ถูกต้อง ขั้วนะครับ ถ้าไม่ถูกต้องทำงานได้ไหมทำงานได้นะครับลำโพงแต่ว่าจากการทำงานจะ ผิดไปตามธรรมชาติอย่างตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้า สมาชิกเห็นว่าเวลาลำโพงทำงานจะเกิดการสั่นสะเทือนนะครับ ถ้าเราต่อผิดขั้วแทนที่มันจะแผ่น กระดาษตรงนี้ครับจะเด้งออกมา มันกลับยุบลงไปนะครับ ก็คือทำให้เสียงผิดธรรมชาตินะครับ ดังนั้นให้ต่อถูกขั้วนะครับ ในข้อควรระวังในการทดลองนี้นะครับ เรามาทดลองกันนะครับ เมื่อเราทำการเชื่อมต่อแบตเตอรี่เข้าไปแล้ว เราทำการแตะขดลวด A ไปยังจุด B นะครับ นั่นก็คือขาของอุปกรณ์ R1 นะครับ เคลียร์นะครับ เราสังเกตว่าเราได้ยินเสียงที่ลำโพงดังออกมานะครับ สาเหตุที่เราต้องทำการเชื่อมต่อความต้านทาน R1 10 โอห์มไว้ก็คือทำการ drop แรงดันไม่ให้ไฟฟ้ากระแสตรงที่มาจากแบตเตอรี่นะครับ ผ่านลำโพงโดยตรงก็จะทำให้ลำโพงชำรุดหรือขาดเสียหายได้นะครับ เป็นการทดลองโดยใช้ความต้านทาน R1 drop ไว้นะครับ ก็คือไม่ให้จิ้มค้างไว้นานๆนะครับ เดี๋ยวลำโพงจะชำรุดทั้งนั้นแล้วเราก็แค่ทำการเขี่ยนะครับ จากการทดลองนี้สรุปได้ว่า ลำโพงนะครับทำหน้าที่เปลี่ยนกระแสไฟฟ้านะครับ พลังงาน ไฟฟ้าเป็นพลังงานเสียงนะครับ ก็คือไฟฟ้าที่มาจากแบตเตอรี่ถ่านไฟฉาย9โวลต์ ให้เป็นพลังงานเสียงให้เราได้ยิน แสดงว่าแหล่งจ่ายที่ป้อนให้กับลำโพงนะครับ ต้องเป็น พลังงานที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้าเราเป็น ไม่เขี่ยแบบนี้ครับ มันก็จะทำให้ขาดได้นะครับ ดังนั้นแหล่งจ่ายที่ป้อนให้กับลำโพงก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ในการเรียนรู้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ แล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับคลิปในช่องของเรานะครับ รบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe นะครับ กระดิ่งให้แก่channel ของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงาน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ